จะมาเล่นโอไฮโอ โอเคแม่งวันธรรมดาจริงๆด้วย ชั่ว ต่อยังไงเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอ้ยอย่าทำร้ายเขานะ โอเคเราหนีดีกว่า เรามีเงินอยู่1,000เออ นี่ไงธนาคาร กระโดดเตะก้านคอ ชืบอาชาบ เยี่ยม นี่นะ นี่นะตบ กระโดดเตะ นี่นะ <coughs> วันนี้ผมเป็นหวัดผมก็เลยเป็นแบบนี้เลยฮ่า โอเคเสียงธนาคารแล้วต้องไปหาร้านขายปืนนะครับ ปืนมันไล่ยิงคนที่อยู่ในนี้จนตัวพรุน และกลายเป็นโดนัทจากวันพีซ ไม่ใช่ร้านขายปืน ปิดประตูก็ปิดประตูด้วย เราจะกลายเป็นคนดี ใช่ คนดีที่เตะตู้ ATM หนีแน่ เตะ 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 ต่อย เตะ นี่แน่ เอา ปิดได้เหรอ เฮ้ย แบบนี้ ร้านขายปืนอยู่ไหนเนี่ย นี่มันไม่ใช่นะ อุ้ยแถวนี้ไม่ใช่นะ เฮ้ย มีดอีเหรียญนี่ นี่ไง โอ้ยเหี้ยโอ้ยไม่เอาปืนไล่ยิงกู ว่าเอาปืนไล่ยิงเนี่ย โอ้ <coughs> เป็นหวัด โอ้ นี่ไง โอ้ย หนี หนีมันเอาปืนไล่ยิงกันเลย โอ้ นี่ไง ได้เวลาเชี่ยนี่นี่ นี่ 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 นี่พอเรามีมีดสั้นทุกอย่างก็ง่ายขึ้น ดีนะที่นี่ไม่มีตำรวจ หาไม่เจอ เลย นี่ไง เราจะต้องนี่ โอ้ เอ้ย โอ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮีย โหดจังวะ นี่แน่ นี่แน่ ชั่ว ชั่ว ที่นี่รัฐโอไฮโอเว้ย โอ้ยเชี่ยครับป่าอ้อย เฮ้ย เฮ้ย กูจะเอาเชี่ยนี่ไปทำซอยจุ วิ่งดิ รออะไร นี่แน่ จิ้มมัน อุ้ย ตำรวจ นี่แน่ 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 จุ่ม เจียม จุ่ม โอเค น้อยหน่า น้อยหน่า แฟลชนี่ ไม่ มันฆ่าเขาเถอะ เอาล่ะ ที่นี่มันน่ากลัวจังวะ แล้วร้านขายปืนอยู่ไหน ขอปืนสักกระบอกหน่อยจะได้อุ่นใจ <coughs> อุ้ย เงิน เงินช่างหอมหวานจริงๆ ว่ามันคริสต์มาสผ่านไปนานแล้ว หนี นั่นเปล่าวะ ไอ้ ใครมันยิงแฟลชวะ โอ้ ไม่นะ ถังดับเพลิง เฮีย พอกันที โอ้ ไม่ พอกันทีเหอะ กูได้ปืนมาแล้ว ก็อย่ามาคุยไหม นี่ไงลากของผม โอ้ เสียปืนฟรี เยี่ยมจริงๆ โอเค ร้าน นี่แหละ น้อยไหนสักลูกหนึ่งแล้วกันนะเผื่ออาจจะช่วยได้ เอาละ หยุดเลยเนี่ย กูจะเอาปืนไปยิงมึง นี่เลย ยิงไม่โดนเลย ชึบ สไพรส์ ฮ่าฮ่าตายครับ นั่นไงยิงด้วย เราจะไปหาเติมกระสุนได้ที่ไหนวะ เฮ้ยน้อยหนาฟรีว่ะ เราจะไปเอา คือตอนนี้นั้น ขอและ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับขอให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ